ไปดูปฏิบัติการครับในการจับนะฮะสัตว์กันหน่อย ถ้าพูดถึงจับงูแล้วคนที่จับแล้วก็เป็นเซเลบชื่อดังนะฮะก็คือพี่รัฐาใช่ไหม
ค่ะ อ่า
พี่รัฐาเนี่ยเป็นกู้ภัยสาวะที่เวลามีงูตัวเล็กตัวใหญ่พี่รัฐาก็จะไปจับ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ฮะพี่รัฐานะฮะไม่ได้ไปจับงูนะจ๊ะ จะเป็นตัวอะไรนั้นนะฮะแต่มันก็ใหญ่กว่างูเหมือนกันลองไปดูซิจะจับสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับ
จับอะไรคะ โอ้โห
เห็นยังเห็นยัง
ลายขนาดนี้พี่แบงค์คุ้นมาก
อันนี้
คุ้นมากไม่ใช่งูเหลือม
เนี่ยแหละฮะ ไม่ใช่งูเหลือมฮะแล้วก็ไม่ใช่งูเห่าฮะจงอางแมวเซาหางกระดิ่งก็ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ไปดูกันก่อนว่าเป็นตัวอะไรแต่ที่แน่ๆฮะถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆฮะเราจะรู้อย่างชัดเจนครับว่าตัวนี้คือตัวเงินตัวทองยักษ์นะครับไปแอบซ่อนอยู่ในห้องเก็บของฮะบ้านเลขที่
อู้อู้
68/4 อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับแล้วทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะโอ้โหเห็นแบบนี้ต้องประสานกู้ภัยจังหวัดอ่างทองหนึ่งในนั้นนะเซเลบกู้ภัยชื่อดังนะฮะก็คือพี่รัฐาครับเป็นกู้ภัยสาวมือปราบอสรพิษครับคนนี้เก่งด้านการจับงูทุกชนิดนะฮะแต่ตัวเงินตัวทองเนี่ยก็อาจยังไม่ค่อยได้ฝึกมามากนักเท่าที่ควรนะฮะเมื่อมาถึงครับก็ใช้บ่วง
ค่ะ
จับไปที่ตัวเงินตัวทองคล้องไปที่คอนะฮะ ก่อนค่อยๆฮะช่วยกัน3คนแบบนี้ลากมันออกมานะครับตัวเงินตัวทองไม่ยอมให้ความร่วมมือฮะเอาออกมาสิออกมา มันไม่ยอมให้ลากออกมานะครับประกอบกับตัวมันก็ค่อนข้างหนักนะครับ
อู้ใหญ่
ยื้อกันอยู่พักใหญ่ๆฮะสุดท้ายก็สามารถเนี่ยช่วยกันแบกช่วยกันลากช่วยกันหามแบบนี้ฮะนำออกมาได้สำเร็จฮะวัดความยาวฮะ4 เมตร4 เมตรนะฮะแล้วก็หนักมากทีเดียวนะครับจากนั้นก็ช่วยกันมัดขาครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมไปที่หัวนะฮะเพื่อไม่ให้น้องมันตกใจนะฮะแล้วก็งานนี้ต้องบอกแบบนี้ฮะโอ้โหพี่รัฐาสังเกตดีๆนะฮะ
ตัวใหญ่มาก
เหงื่อนี่ฮะ เหงื่อแตกนะฮะ
พี่แบงก์ก็กว่าจะลากดึงออกมา
เพราะว่า กว่าจะ จับออกมาได้เนี่ยนะฮะปกติเนี่ยงูเหลือมงูเห่าจงอางเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว
จับงู
จับมือเปล่าเรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้ตัวเงินตัวทองฮะอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์และก็ความชำนาญก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับก็เลยเนี่ยฮะเหงื่อแตกนิดหนึ่งนะฮะหน้าก็ซีดนะครับตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้ก็นำขึ้นนะฮะหลังรถนะฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าพี่รัฐาขึ้นหลังรถหรือว่าตัวเงินตัวทอง
ไม่ตัวเงินตัวทองพี่แบงค์เนี่ยไพล่หลังขึ้นหลังรถแล้ว
แต่แน่ใจพี่รัฐาขึ้นไปด้วยนะดูสภาพนะ
ค่ะ
เอาตัวเงินตัวทองขึ้นไปก่อนนะฮะมีการฉีดน้ำนะครับแล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะพบตัวเงินตัวทองตัวใหญ่นะฮะวิ่งมาทางสวนหลังบ้านผ่านหน้ารถยนต์ของตัวเอง ทะเบียนนะฮะ5898คันนี้นะเป็นรถกระบะนะฮะแล้วมันก็ไปแอบอยู่ภายในห้องเก็บของครับพอเห็นตัวทองมันเริ่มนิ่งนะฮะก็เลยแจ้งพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับนะครับแล้วทีมข่าวก็ถามว่าเอ้าแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว เราจะซื้อเลขอะไรดี
อืม
จะได้แรงบันดาลใจหรือเปล่านะฮะเจ้าของบ้านบอกไม่ยากเลยฮะสังเกตอย่างชัดเจนเลยอ่ะเลขรถกระบะคันเมื่อกี้ใช่ไหมฮะก็มีเหมือนกัน5898นะฮะหรือจะเอาเลขที่บ้านไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะเลข
ค่ะ
68/4 นะครับ
อา
ก็ขอให้โชคดีมีชัยรับโชคก่อนปีใหม่ก็แล้วกันนะฮะ
อะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ